มาเด้อ มากินบักแตงโมนำกันค่ะ แดงแดงแตงโมนะ สีแดงงามงามนี่ ปอกแช่เย็นฉ่ำๆ ไว้กินนะคะ กินข้าวเสร็จก็มากินแตงโมจ้า แดงดีปานหยัง มาเด้อ มากินนำกันค่ะพี่น้อง มากินแตงโมหวานๆ ฉ่ำๆ แช่เย็นอร่อยๆ นะคะ มาเด้อค่ะ ส่งความคิดถึงมากับแตงโมแดงๆ นี่นะคะ ความคิดถึงก็แดงเหมือนแตงโมนี่แหละจ้ะ มาเด้อ มากินนำกันจ้ะพี่น้อง คิดฮอดสุคนเด้อจ้า แดงแดงแตงโมนะคะ นี่ แดงมาก ฉ่ำ แช่เย็นๆ กินอร่อย แตงโม ผลใหญ่ๆ สีแดงๆ อร่อยๆ นะคะ มา มา มากินแตงโม แตงโมสีแดงนะคะ มาเด้อ มากินนำกันจ้า